สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่ง พอดี ไปค้น เครื่องถางหญ้า ตะพาย ไหล จะเอาไปถางหัวคะนากับตัด หญ้าในนาข้าว เอามาแปลง ก็ เพื่อที่จะเอาไปตัดใบข้าว อันนี้ตอนซื้อมา 2,700 กว่าบาท แต่ปัจจุบันที่ เขาสั่งมาคือก็อยู่ประมาณ 1,650 น่าจะเป็นจาก Lazada อันนี้ลองดัดแปลง ใช้ ใบเลื่อยเก่า เอามาตัด ตัดหัวนี้ออก แล้วก็เอามาแปลงใส่อันนี้ เอาไปถังใบข้าว สำหรับคนที่จะประหยัด งบประมาณก็สามารถใช้อันนี้ได้ แต่ให้ดีต้อง เจียด้านนี้ให้คมสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่เอาไปลองใช้อยู่ตัดมาไล่กว่าแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ ประหยัดงบประมาณ แต่ข้อ ที่เจอปัญหาก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวจานเนี่ย เวลาหมุนเร็วๆแล้วมันกินลม พอกินลมแล้วไปโดนใบข้าวใบข้าวจะเลี่ยงหนีออกไปจะเลี่ยงหนีออกไปไม่นั่นเราต้องดันอันนี้ให้ไว อันนี้ก็จะเปลี่ยน เอา ใบอันนี้ใบสำหรับถางหญ้าตามหัวคะนา อันนี้ก็ซื้อเอามาจากร้านที่เขาขาย ใบที่ติดรถเกี่ยว เนี่ยอันนี้นี่คือใบที่ติดรถเกี่ยว ตอนนั้นซื้อมารู้สึกจะ65 บาท แต่ตัวนี้ไปถามแล้ว เมื่อวาน ไปที่ร้าน ใบละ95 บาท ก็ขึ้นมาตก30 บาทเลย อันนี้ก็ เจียสึกไปแล้ว จนไม่มีซี่ฟันอันนี้แล้ว ก็เลยใช้ ลูกหมูตัวนี้ เจียให้คมเนี่ยเจียให้คม เราไม่มีหินเจียกับเขา ก็เลยใช้ลูกหมูนะแทงเอา ก็สามารถแทงได้ ก็ใส่2อัน ตอนนี้ว่า จะใส่ลักษณะอย่างนี้ สองอันข้างนี้อันนึง ข้างนี้อันนึง แล้วก็ถอดเอาใบนี้ออกสองใบ เพราะถ้าไม่ถอดออก เดี๋ยวไปเจอ ต้นไม้แข็งๆอย่างต้นสโหน่ต้นอะไรอันนี้อาจจะบิดได้ ก็ต้องระวังเพราะว่าอันนี้จะถางใบข้าวกับต้นหญ้าอ่อน ก็ ประหยัดขึ้นเยอะงบประมาณไม่ต้องใช้อะไรมาก ส่วน อันนี้ก็อันเก่าแตกไป ก็เลย ไปได้ ยางที่ลอกเอายางชั้นนอกออก แล้วก็มาตัดใส่เอาแปลงเอา ก็ไม่มีอะไรส่วนอันนี้นี่เอาหัวอาจารบี ตอนแรกก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นที่อาจารบี จนกระทั่งมาถอดน็อตออกดูอ้าว ก็เลยเอาหัวอาจารบีใส่ไปแล้วก็อาจารบีไปก็ทำให้เงียบขึ้นตอนแรกก็ดังก๊อกก๊อกก๊อก หัวอาจารบีที่จริงใส่กรงก็ได้แต่พอดีเจ้าของ มีแบบงออย่างนี้ ก็เลย เอาแบบงอมาใส่แทนไปถ้าใส่กรงมันก็จะอัดจระบีง่าย เพราะว่า จะเสียบกรงเข้าไปเลย เดี๋ยวมาทดลองกันดูครับว่าเปลี่ยน ใบแบบถางหญ้าแล้วจะ ดีขนาดไหน มาลองดูกันครับ การเปลี่ยนก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ สวยงาม เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ หลังจากที่ได้เอาไปทดลองดูแล้วก็ ถือว่าใช้ได้ การลับคมแบบนี้ แล้วก็ทดลองอีกอย่างหนึ่งคือ ลองตัด หญ้า ครึ่งต้นดูเหมือนกับถาง ใบข้าวก็ใช้ได้ ถือว่าตัดขาดสม่ำเสมอแล้วก็ไม่มี เว้นต้น ถ้าให้เทียบดูแล้วกับ อันเก่าอันที่เป็นฟันเลื่อยอันนี้น่าจะ ดีกว่า ถ้าเทียบกันแต่ถ้าได้คมแบบฟัน อะไรอะฟันและเคียว ที่ไม่ใช่คมเรียบอย่างนี้ น่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเข้าไปใน ตลาดเดี๋ยวไปแวะลองแวะซื้อแบบนี้มาแต่มีเป็นและแบบและเคียว แล้วก็เอามาทดลองตัดดู แล้วก็เอามาเปรียบเทียบดู ก็น่าจะดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอใบตัดใบข้าวที่สั่งมาจาก Lazada ถ้าเกิด ตัดแล้ว อันนี้เปรียบเทียบระหว่างอันนี้กับใบตัดข้าว ทดลองดูว่าอันไหนดีกว่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดใกล้เคียงกันก็อันนี้น่าจะประหยัดกว่าหน่อย เพราะว่าถ้าใบละ90ก็28ก็ไม่ถึง200อันนั้นก็ตกประมาณ300พร้อมค่าจัดส่งแต่อันนี้เราไปซื้อที่ร้านที่อยู่ใกล้บ้านเราได้เลย โอเคหลังจากที่ ทดลองมาแล้วเดี๋ยวจะไปทดลองอีกทีหนึ่ง ว่าผลการ ตัดจะเป็นแบบไรตอนนี้ก็ เตรียม เครื่อง เพราะว่ามีน้ำมันเยิ้มก็เลยเอามาเซตใหม่ ก็ล้างคาบู แล้วก็เช็คสายน้ำมันใหม่ก็โอเคเครื่องเดินดี เดี๋ยว ไปทดลองตัดกันต่อครับ